ออกแล้วขอทุกท่านมีความสุขถูกหวยกันทุกท่าน <laughs> ช่วงนี้ก็ให้แดนเซอร์สาวสวยของเราลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะมาฟังเพลงเร็วๆกันบ้างแล้วกันสำหรับตอนนี้ผมก็ขอรายงานตัวแล้วกันนะครับผมชื่อวิมณรงค์ชัยนะครับผมเป็นนักร้อง ประกวดจากรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำนะครับในซีซั่น2รอบ60คนสุดท้ายนะครับแล้วก็จากรายการเสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชนนะครับก็เพิ่งออกอากาศไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับไงก็ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างเนาะหรืออาจจะไม่คุ้นเลยก็มีบ้างนะครับผมก็จากรายการต่างๆนะก็จะเป็นรายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับผมแล้วก็ รายการ มาสเตอร์คีนะครับเวทีแจ้งเกิดนะครับผมก็เพิ่ง ไปประกวดมานะครับผมก็ฝากผลงานดีๆไว้ด้วยละกันยังไงก็อย่าลืมนะครับผมติดตามนะครับผ่านทาง Facebook กันได้นะครับชื่อ Facebook ก็ชื่อวิมณรงค์ชัยนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ VIM เลยนะครับก็ตามด้วยณรงค์ชัยนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานผ่านทาง YouTube กันได้นะครับก็ search ได้เลย ว่าวิมนะฮะณรงค์ชัยก็จะมีผลงานต่างๆนะครับผ่านทาง YouTube ด้วยยังไงก็ ติดตามผ่านอีกหนึ่งช่องทางนะครับทางของพี่แหม่มเลยนะครับพี่แหม่มโชว์นะครับพี่แหม่ม108โชว์นะครับผมยังไงก็ลืมติดตามผลงานกันได้นะครับ ยังไงก็รออีกสักครู่เดียวเท่านั้นแดนเซอร์ของเรากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่งานของเราเลยนะครับจะจองซื้อหากันได้เลยนะครับกับมหกรรมนะครับสินค้าเกษตรปลอดภัยในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะครับผมก็ พบกับผมเนี่ยนะฮะในมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับกับ มีเพลง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริง ลูกทุ่งนะครับแล้วก็จะมีเพลงเอาใจวัยรุ่นด้วยวันนี้ก็ ยังไงก็ขอเรียนเชิญวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับมาร่วมสนุกกับเพลงเร็วกันได้นะครับเพลงต่อไปกันเลยครับเพลงนี้รักเตอร์โปครับ